นั่งฝั่งนู้นเลยครับ แถวหน้า นั่งแถวหน้าก็ได้นั่งไหนก็ได้ นี่ข้างนี้เนี่ย ว่างไป อันนี้เอาไปเป็นแนวเดียวกันไป
โต๊ะใหญ่เนี่ยนะ
นั่งไปเลย
โต๊ะใหญ่นั่งเลย โต๊ะข้างหน้านะ
มานั่ง
นี่เรา
ไปดูเที่ยวนะไปดูเที่ยว เปิดเข้ามาแล้ว
มันลั่นแปะวืดเหรอ วางอยู่มันวืด
เซฟมันเลย
เซฟเลย กระสุนเรื่องนี้ลงไป สองเลยกระสุน
บาล ซึ่งกองบัญชาการตำรวจนครบาล ได้ ออกแผนระดมกวาดล้างอาชญากรรมทุกประเภทช่วงที่2นะครับตั้งแต่วันที่ 30 พฤษภา จนถึง 13 มิถุนายน โดย มีการตั้งจุดตรวจค้นหรือจุดว.43 เข้มแข็งทุกบก.ละ 1 จุดทุกวัน นะครับวันละ 2 ชั่วโมง โดยบกน.2 ได้มอบหมายให้สน.โคกครามเป็นสน.แรกที่ตั้งจุดตรวจค้น เมื่อวันที่ 30 นะครับบริเวณถนนรัชดารามอินทราเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับผลการระดม ปราบปรามอาชญากรรมทุกประเภทในวันที่ 30 พฤษภาที่ผ่านมา ในวันเดียวนะครับสน.โคกครามสามารถจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติด ได้ 26 ราย นะครับ แยกเป็นครอบครองยาบ้า 8 ราย และเสพยาบ้า 18 ราย นอกจากนี้ ยังระดมกวาดล้างต่างด้าวนะครับได้อีก 5 รายนะครับเป็นกัมพูชา 3 คน และสัญชาติลาว 2 คน รวมผู้ต้องหาทั้งสิ้น 31 คนภายในวันเดียวนะครับ นอกจากนี้ที่ผ่านมายังมีคดีที่น่าสนใจที่สน.โคกคราม ระดมปราบปรามอาชญากรรมได้นะครับก็ได้คดีที่สำคัญซึ่งเกี่ยวข้องกับ อาชญากรรมและก็การป้องกันปราบปรามอาชญากรรมก่อนเลือกตั้งตามนโยบายของบชน.นะครับ คือเมื่อวันที่ 10 เมษายนสามารถจับกุมผู้ต้องหาครอบครองอาวุธปืนได้ 2 กระบอกนะครับ เป็นขนาด.22 1 กระบอกกระสุน 6 นัด ขนาด 9 มม. 1 กระบอกกระสุนปืน 18 นัด วันที่ 11 พฤษภา จับกุมผู้ต้องหาพร้อมอาวุธปืนของกลางสมิธแอนด์เวสสัน ขนาด.357 1 กระบอก กระสุนปืน 25 นัด และหลังสุดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับวันที่ 26 พฤษภา จับกุมผู้ต้องหาพร้อมอาวุธปืน ขนาด.45 1 กระบอก พร้อมกระสุนปืน 5 นัด นะครับส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดี อันนี้ก็ขอแถลงข่าว ผลการระดม ทั้งหมดนี้นะครับ ครับส่วนผู้ต้องหาคดียาเสพติดแล้วก็ต่างด้าวนะครับอยู่ด้านหลังนะครับ
ครับพี่ขอบคุณครับพี่
ตรงนี้นะ
ใกล้ๆ เดี๋ยวดีแล้ว